โคตรรถในตำนานวันนี้จะนำท่านมาพบกับรถ 10 ล้อเพลาเดียวที่มีความน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ Hino FL8J นะครับ มันพิเศษกว่ารถเพลาเดียวธรรมดาทั่วไปยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูในรายละเอียดกันเลย รูปลักษณ์ภายนอกของ Hino Mega ก็ต้องบอกว่าดูล้ำสมัยนะครับ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นแรกเท่าไหร่นะ ก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนสีของโลโก้ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับ แล้วก็ชายล่างของตัวกันชนมานิดๆหน่อยๆนะครับ มาในส่วนของตัวภายในห้องเก๋งนะครับ การออกแบบเขาก็ดูไฮเทคล้ำสมัยนะครับ คอนโซลพลาสติกขึ้นรูปนะครับโค้งเว้าดูแล้วมีความสุนทรียภาพเป็นอย่างยิ่ง ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในก็มีมาอย่างครบครันนะครับ รุ่นนี้เป็นกระจกประตูไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวหลังคานะครับ ก็มีไฟเพดานมาให้เสร็จสรรพระบบปรับอากาศก็มีการดัดแปลงใหม่นะครับ สามารถปรับระดับอุณหภูมิให้ร้อนให้เย็นได้นะครับ เพิ่มเติมมาอีกลักษณะหนึ่ง มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ใช้หัวเก๋งรุ่นเมกาเนี่ย ควรมีกุญแจสำรองติดตัวไว้หน่อยนะครับ เวลาลงไปจอดเข้าห้องน้ำหรือยังไง เพราะว่ารุ่นนี้ถ้าใช้ไปในระยะหนึ่งแล้วบางทีบางครั้งเนี่ยเราปิดประตูแรงแล้วกลอนมันจะลงมาล็อกเองได้นะครับ ต้องมีสำรองเอาไว้เวลาเปิด เพราะไม่งั้นถ้าเกิดติดเครื่องอยู่ด้วยราคานี้เปลืองน้ำมันทิ้งอยู่พอสมควรเลย มาส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับ ก็มากับรหัส JO8E นะครับ เปลี่ยนเป็น Common Rail เรียบร้อยแล้ว เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ Overhead Camshaft นะครับ 4 วาล์วต่อสูบ 7.7 ลิตรนะครับ กำลังที่ได้ก็อยู่ที่ 254 แรงม้านะครับกับ torque ระดับ 80 กิโลกรัม สำหรับเทอร์โบที่ใช้ก็เป็น IHIR HE6 นะครับ พร้อมกับ Intercooler ทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องที่ทนทาน แรงกำลังดีนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจนะครับ ดูแลรักษาดีๆ ก็สามารถใช้ได้ยาวนานเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของความสะอาดของน้ำมันนะครับ ดูแลความสะอาดกรองต่างๆ ให้ดีๆ แล้วก็ในส่วนของตัวปลั๊กเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ถ้ารถมีอาการผิดปกติก็เอาไปเข้าสแกนดูนะครับว่าชิ้นส่วนตัวไหนหรือเซ็นเซอร์ตัวใดเกิดการชำรุดแจ้งค่าผิดเพี้ยนไปนะครับ ก็ทำการแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆก็สามารถที่จะทำให้การใช้งานทนทานไปได้หลายสิบปีเลยทีเดียว และทีเด็ดเขาก็อยู่ตรงที่เกียร์นี่แหละครับ เขามาพร้อมกับเกียร์ ZF 9 Speed นะครับ เดินหน้าสำหรับเกียร์ถอยก็มีอยู่ 1 เกียร์ถอยนะครับ ซึ่งการออกแบบมาในตรงนี้จากโรงงานเนี่ยอาจจะมองถึงเรื่องการใช้งานเพิ่มเติมในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มคานหน้า หรือไว้สำหรับการลากจูงลูกพ่วงในอนาคต เพราะว่ารถกลุ่มนี้เหมาะสำหรับการใช้งานวิ่งหลังถนนในการขนส่งสินค้านะครับ การเพิ่มน้ำหนักบรรทุกก็สามารถทำให้ลดต้นทุนการขนส่งได้เป็นอย่างดี ซึ่งเครื่องไม่ใหญ่นักแต่มีอัตราทดเกียร์ดีๆหลายๆช่วงมาช่วยก็ทำให้กำลังเครื่องไม่ค่อยตกนะครับ สามารถลากจูงได้เพิ่มน้ำหนักบรรทุกไปอีกทางหนึ่งแต่การใช้งานต้องอย่าลืมนะครับหมั่นดูแลเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยทุกราวๆประมาณ 50,000 กิโลนะครับคงไม่กี่พันบาท แต่อย่าลืมนะครับ ยกเกียร์ทีหนึ่งเนี่ยยังไงก็เลยหมื่นนะครับสำหรับเกียร์รุ่นนี้ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ไม่ว่าหน้าหลังก็ยังเป็นแหนบเหมือนเดิมนะครับ ความแข็งแรงทนทาน ในส่วนของตัวโครงคัสซีฮีโน่เขาก็แน่นอนอยู่แล้วครับ กับหน้า 10 นิ้วนะครับ ถึงขนาดไม่ใหญ่โตมากแต่ก็เพียงพอสำหรับการบรรทุกนะครับ ซึ่งไม่ทำให้ตัวรถหนักมากเกินไป เฟืองท้ายเขาก็มีขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรงทนทาน ดุมล้อเพลาข้างเพลาหางใหญ่นะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้อีกหลายหลายปีเลยทีเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งรถล่องที่มีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งสามารถต่อยอดได้ในอนาคต หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่